ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
ปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อ่ะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงดังก็แกแกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อ ทิ้งไม้เท้าได้เลย
ดูเอ๊ะ
ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินก็ทานไปวันแรก
ครับ
ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะ
ครับ
มันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราสั่งอีกสองกล่องทานต่อเนื่อง
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ แล้วก็มั่นใจ ครับแป๊บหนึ่งครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าแบบเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
อืม ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยดีบูนนะคะ จะมานำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ดีบูนค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคงได้เคยเห็นดีบูนมาบ้างแล้วนะคะ ดีบูนช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ช่วยแก้เรื่องปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้น ชาร้าวลงขา ชาปลายมือปลายเท้า ให้ดีบูนช่วยดูแลได้เลยค่ะ จากนี้ไปนะคะ พลอยจะพาไปฟังบทสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานดีบูนทั่วประเทศเลยนะคะ ไปฟังกันค่ะว่าลูกค้าทานดีบูนแล้วมีความประทับใจยังไงบ้างค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
มันมันปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อ่ะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่าฮะ
แล้วก็เสียงดังก็แกแกขึ้นขึ้น
เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มี มี มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อ
ใส่ตัวนี้
ค่ะ
ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลาเนี่ย
ถ่าย
ใส่
อืม ค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มามาจะ มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดไม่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 ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ แล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ย ทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้รู้ รู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มีไม่มี
ไม่มีแรง
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อ ทิ้งไม้เท้าได้เลย
<laughs> ทิ้งไม่
ใช้ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับ ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อน ลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นเอากินอะไรเขาก็ถามงี้แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ ครับดีบูนทานได้เลย
ว่าสั่งเขามาทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลย
อ่า
ดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
โอ้โห นี่
ก่อนที่จะกินตัวเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
ตอนนั้นน่ะใช้พอเดินแบบเดินแล้วมันจะทรุด
ค่ะค่ะ
เดินแล้วมันเดินไม่ไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้ walker อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
เสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลย แล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดตลอดเลย
อ๋อเวลาเดินนี่คือดังตลอดเล่ยค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจ็บ
จ้ะ
เจ็บ เจ็บ
ปวดด้วยเนาะ
ค่ะ
เอ่อ เห็นบอก
มันมันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะ อา
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะ
ปวด ที่หัวเข่าหรือมีเสียงดังกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรามีโอกาสได้ทานดีบูนเนี่ยนะอยากให้ทุกท่านมั่นใจเลยว่า
อืม
เราจะอาการดีขึ้นนะคะไม่ว่าเรื่องของอาการปวด หรือเจ็บในข้อในเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดีขึ้น คืออาการมันดีขึ้นอาการเจ็บนะไม่มีอีกเลย ขอให้มั่นใจในดีบูน
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากได้ฟังรีวิวจากผู้ทานดีบูนทั่วประเทศแล้ว ลูกค้าเริ่มมั่นใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าดีบูนช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า กระดูกทับเส้น ชาร้าวลงขา ชาปลายมือปลายเท้า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วโทรหาพลอยนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สี่ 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 สอง แปด สำหรับลูกค้าที่ได้ชมคลิปนี้เท่านั้นค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ โทรมาตอนนี้เลยนะคะ